สวัสดีครับ กลับมาพบกับรีวิวดีๆอีกครั้งนะครับจาก Deva Natural สำหรับ จี ที เอ็กซ์ นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ ก็ถือได้ว่าเป็นการ์ดจอที่ ขายดีที่สุดของทาง Deva รุ่นหนึ่งเลยนะครับ เป็นการ์ดจอเพื่อการเล่นเกมที่ขายดีมากนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นการ์ดจอที่ระดับราคาไม่สูงมากนักนะครับ แต่ว่าสามารถทำประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับ ได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียวนะฮะ อีกทั้งนะครับเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ ยังมาพร้อมกับ จี พี ยู รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง NVIDIA นะครับ นั่นก็คือ Maxwell นั่นเองนะครับ รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆมากมายนะครับ แต่ในวันนี้นะครับ ผมไม่ได้มาพร้อมกับ เจ็ดห้าศูนย์ ธรรมดานะครับ ผมมาพร้อมกับ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ โอ ซี สอง กิกะไบต์ แบบ Hurricane Version นะครับ ที่ทาง Deva National นะครับ ได้ยกระดับ ประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าความแรงนะครับ ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ กับเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ โอ ซี สอง กิกะไบต์ Hurricane Version ตัวนี้นี่เองนะฮะ ก็อยู่ตรงหน้าผมตอนนี้นะครับ นี่คือตัวจริงของเจ้า Hurricane นะครับ ความแตกต่างนะครับ ถ้าท่านใดได้ดูคลิปรีวิวเก่าก็จะเห็นว่า หรือท่านใดนะครับที่ได้สัมผัสเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ โอ ซี สอง กิกะไบต์ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเจ้า Hurricane Version นี้มาพร้อมกับ ซิงค์และพัดลมแบบใหม่ นะฮะ ซึ่งเป็นแบบ อ่า WinFast เอกสิทธิ์เฉพาะของทาง Leadtek นะครับ ในการระบายความร้อนตัวการ์ดจอนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกับเสียงการทำงานแบบเงียบสนิทนะครับ ก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงการทำงานของพัดลมเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับ เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อทั้งสิ้น สี่ พอร์ตด้วยกันนะครับ เริ่มจาก ดี วี ไอ ดี นะครับ D-Sub หรือว่า วี จี เอ นะฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ และ DisplayPort นะครับ เรียกได้ว่ามีการเชื่อมต่อแบบทั้งยุคเก่ายุคใหม่ครบครัน นะครับ ซื้อไปไม่ต้องกลัวนะครับ เสียบกับจอท่านได้แน่นอน สำหรับเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็ต้องการไฟเลี้ยงนะครับ จาก power supply แบบ หก พินนั่นเองนะครับ ต้องการพื้นที่การติดตั้งภายในเคส สอง สล็อตด้วยกัน นะฮะ แต่อย่างที่เห็นนะครับ เรียกได้ว่าซิงค์สวยงามมาก ถือได้ว่าสวยเป็นอันดับต้นๆของ เจ็ดห้าศูนย์ เลยทีเดียว ดูแบบว่าวัสดุในการทำเนี่ยครับ ถ้าได้สัมผัสนี้ต้องบอกเลยว่ามันดีจริงๆนะฮะ จุดเด่นที่สำคัญเลยนะครับ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือความแรง แน่นอนครับว่าเพื่อนๆที่ สนใจนะครับ การ์ดจอเพื่อการเล่นเกมนี่ จุดที่สำคัญเลยก็คือต้องดูเรื่องความแรงเป็นหลักนะครับ เจ้า เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ Hurricane Version มาพร้อมกับ core clock ที่แรงกว่าปกตินะครับ โดยปกติแล้วนะครับ การ์ดจอจากทาง Leadtek นะครับ ที่ทาง Deva National ได้นำเข้ามาจัดจำหน่ายจะเป็นเวอร์ชัน โอ ซี นะครับ หรือเวอร์ชันที่ Overclock ตัวสัญญาณนาฬิกานะครับ มาจากโรงงานอยู่แล้ว แต่สำหรับ Hurricane Version ตัวนี้มีการเพิ่มความเร็วอีกระดับหนึ่งนะครับ เป็นการยกระดับความเร็วไปเลยทีเดียวนะครับ จากรุ่นเดิมนะครับที่มีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ boost ไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์สำหรับ Hurricane เวอร์ชันตัวนี้นะครับมีความเร็วนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะฮะ Turbo Boost ไปได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์เรียกได้ว่าแรงเป็นอันดับต้นๆของ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ เลยนะครับหลังจากที่ผมได้พูดถึงนะครับเกี่ยวกับสเปคนะครับความแตกต่างของเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้กับรุ่นเดิมนะครับต่อไปนะครับก็เป็นเวลาที่เพื่อนๆทุกคนรอคอยนะครับนั่นก็คือภาพขณะใช้งานจริงขณะเล่นเกมจริงนะครับอย่างเกมอย่าง Battlefield สี่ นะครับรวมถึงผล test ของโปรแกรม SpecView Perf ครับเชิญรับชมได้เลยครับ
Go, go, go! Watch the balcony! Reposition! Spreading out.
ครับก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับผลการทดสอบนะครับของเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ Hurricane ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ด้วยความแรงที่มันมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ frame rate ทุกอย่างนะครับลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับสำหรับเจ้า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Hurricane นะครับ ตัวนี้รวมถึงการ์ดจอในซีรีส์ จี ที เอ็กซ์ และ จี ที ทุกรุ่นของทาง Deva Natural นะครับ ก็ได้ใช้เทคโนโลยีในการผลิตนะครับเชกเช่นเดียวกับการ์ดจออย่าง Leadtek Nvidia Quadro นั่นเองนะครับ ที่เรียกได้ว่าได้รับการยอมรับว่าเป็นการ์ดจอเพื่อการทำงานอย่างแท้จริงนะครับทำให้สำหรับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ และ จี ที ซีรีส์ทุกรุ่นนะครับของทาง Deva Natural ทำงานได้ในแบบที่เรียกว่า ยี่สิบสี่ทับเจ็ด นะครับ คือทำงานได้แบบสามารถเล่นเกมกันได้แบบว่าเรียกเรียกได้ว่าตลอดเลยนะฮะไม่ต้องปิดเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ประกันแบบพรีเมียม การ์ดจอ จี ที และ จี ที เอ็กซ์ ทุกรุ่นนะครับของทาง Deva Natural มาพร้อมกับประกันแบบพรีเมียมนะครับ เสียเปลี่ยนตัวใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ สาม ปีเต็ม นะครับ ก็เรียกได้ว่าสบายใจกันตั้งแต่ตอนซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเหตุสุดวิสัยที่ต้องเคลมขึ้นมาจริงๆ สบายใจได้หายห่วงครับ Deva Natural ดูแลลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างดีครับผม และสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ โอ ซี สอง กิกะไบต์ Hurricane Version ตัวนี้นะครับ หรือว่าการ์ดจอรุ่นอื่นๆของทาง Deva Natural นะครับ ก็สามารถติดต่อกับฝ่ายขายของเราได้ตามเบอร์ที่ปรากฏด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากทดสอบเจ้า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ โอ ซี สอง กิกะไบต์ Hurricane Version ตัวนี้นะฮะ หรือว่าการ์ดจอรุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดสอบด้วยตัวของท่านเองนะครับ ได้ที่บริษัท Deva Natural ที่สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะครับ ทางเรามีเครื่อง demo พร้อมให้ทุกท่านได้ทดสอบไม่ว่าจะเป็นเกมหรือการทำงานนะครับ พร้อมทุกการ์ดทุกแบบ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวดีๆ ครั้งหน้าจากทาง Deva Natural ครับ สวัสดีครับ